เดี๋ยวไปที่สายของนักลงทุนมารอแล้วนะคะ คุณสุการดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เอออยากจะถามตัว ที ยู เอฟ อะค่ะ ถ้าจะเข้าไปซื้อเพื่อเล่นสั้นเนี่ยซื้อได้ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอย่างตัวสมิธนะคะที่คุณมยุรีบอกเนี่ย
ค่ะ
คือแนวรับอยู่ตรงไหนคะ อยากจะทราบจะได้เข้าไปซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วยดูกลุ่มแบงค์ให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าเข้าไปซื้อตัวไหนได้อะค่ะ
ยังไม่ได้เข้าใช่ไหมคะคุณแบงค์ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฟังทางทีวีนะคะ
ยังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาตัวสมิธก่อนเลยนะคะ
ค่ะสำหรับ คือถ้าเกิดว่ามองกันที่ตัวสมิธก่อนก็ได้นะคะก็คือเอ่อแนวรับเขาอะนะคะก็อยู่ที่บริเวณนะคะสี่
ค่ะ
สี่บาทหก สี่บาทแปดนะคะเป็นแนวรับที่ที่ที่น่าจะแข็งแกร่งนะคะสำหรับในตรงนี้แล้วก็แนวต้านสำคัญคือเอ่อตัวสี่บาทยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับตัวสมิธนะคะสำหรับในส่วนตัว
ค่ะ
ที ยู เอฟ นะคะก็ต้องเรียนว่าคือถ้าจะเล่นสั้นเล่นลุ้น rebound ในรอบสั้นๆเนี่ยเบนคิดว่าคงอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพที่เร็วนักนะคะต้องเรียนว่าอย่างนั้นเพราะว่าหุ้นหุ้นของ ที ยู เอฟ เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะจากช่วงหนึ่ง สอง สองเดือนที่ผ่านมานะคะขึ้นจากหกสิบห้าบาทมาเจ็ดสิบแปดบาทนะคะในรอบนี้ก็ขึ้นมาเรียกได้ว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะราคาหุ้นน่าจะออกในลักษณะที่เป็น sideway ด้านข้างมากกว่าเพียงแต่ว่านะคะถ้าราคาหุ้นลงมาแถวบริเวณนะคะเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะคะบวกลบตรงนี้ดูน่าสนใจที่จะซื้อนะคะเพื่อเก็งกำไรกับตัวงบการเงินไตรมาสที่สองที่คิดว่างบน่าจะทำระดับสูงสุดใหม่ก็คือทำกำไรสูงสุดใหม่สำหรับตัว ที ยู เอฟ นะคะก็งบจะประกาศกันในช่วงครึ่งแรกของเดือนสิงหาคมนะคะก็คือซื้อแล้วก็ลงทุนระยะสองสัปดาห์ข้างหน้าก็ดูน่าสนใจก็อาจจะซื้อตรงเจ็ดสิบเอ็ดบาทแล้วก็ไปขายตรงแนวต้านบริเวณเจ็ดสิบห้าบาทถึงเจ็ดสิบแปดบาทได้นะคะสำหรับหุ้นแบงก์ก็ต้องเรียนจริงๆว่าช่วงนี้คงจะเป็นการพักฐานนะคะต้องเรียนว่าอย่างนั้นเพราะว่างบประกาศจบไปแล้วในไตรมาสที่สองก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็กระแสเงินทุนต่างชาติเราเชื่อว่าด้วยบรรยากาศตลาดแบบนี้ปัจจัยข้างนอกยังมีความเสี่ยงเม็ดเงินต่างชาติจะยังไม่ได้ไหลกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นใหญ่หุ้นหลักในกลุ่มแบงก์ยังไม่น่าที่จะ perform นะคะถ้าจะซื้อกันจริงๆเนี่ยเราก็เก่งเอ่อเรียกได้ว่าดูกันในแง่ของตัวเงินปันผลด้วยนะคะแล้วก็ในแง่ของ valuation ที่ค่อนข้างถูกเรามองตัว ที แคป มากกว่าแต่ว่าก็ต้องเรียนจริงๆว่ามันก็คงไม่เร็วนะคะในแง่ของของการซื้อแล้วก็จะให้เห็นการฟื้นตัวกลับหรือดีดตัวกลับขึ้นมาได้แรงๆนะคะแต่ว่าก็ตัวนี้
ค่ะ
dividend yield เนี่ยเรามองตัวเงินปันผลครึ่งแรกไว้ที่ห้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าราคาตอนนี้ยังต่ำกว่า book value นะคะก็คือ book มันอยู่ประมาณสามสิบสองบาทนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นแบงก์เดียวที่ซื้อขายต่ำ book นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
dividend yield ก็ถือว่าใช้ได้ด้วยก็ดูน่าสนใจในแง่ของการลงทุนเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วนะคะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่าแบงก์อาจจะไม่ใช่ทางเลือกแล้วค่ะในช่วงรอบนี้ค่ะ
อาจจะไม่ขึ้นเร็วดังใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเป็นตัวอื่นดูต่อที่สายคุณเจเด็ดค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากทราบว่ามีการข่าวการเพิ่มทุนของ เค ที บี อะครับ ไม่ทราบว่ามีมีการเพิ่มทุนของ เค ที บี หรือเปล่าทุน สิบห้าบาทแปดสิบครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวรับแนวต้านเท่าไหร่ครับควรตัดออกไปก่อนหรือเปล่าครับ
ค่ะ ต้นทุนเท่าไหร่คะ สิบห้าบาทแปดสิบ
สิบห้าแปดสิบครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ่อประเด็นข่าวเรื่องของ เค ที บี เรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มทุนเนี่ยมีมานานระยะหนึ่งแล้วนะคะก็เอ่อเท่าที่ทางนักวิเคราะห์ของทางเมย์แบงก์กิมเองเนี่ยได้มีการตรวจสอบไปยัง
ค่ะ
เค ที บี แล้วก็ดูจากเรื่องของแนวโน้มของการขยายสินเชื่อเติบโตอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนยืนยันว่าในปีนี้คงไม่มีการเกิดขึ้นได้แน่ๆนะคะสำหรับการเพิ่มทุนของ เค ที บี
อืม
นะคะแล้วก็ถ้ามองกันไปจริงๆแล้วถ้าในระยะกลางถึงยาวเนี่ยก็ต้องเรียนว่าถ้า เค ที บี มีการปล่อยสินเชื่อการเติบโตของการสินเชื่อเนี่ยเติบโตเนี่ยอัตราเร่งมากๆเนี่ยก็ โอกาสที่จะเกิดมีแต่ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะต้องเรียนว่าอย่างนั้นและอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเรียนว่าถ้า เค ที บี มีการเพิ่มทุนเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันว่ากระทรวงการคลังเองก็ต้องมีความพร้อมในเรื่องของการใส่เงินเข้ามาพร้อมกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็โอกาสเกิดตรงนี้ค่อนข้างยากเพียงแต่ว่า เค ที บี ในรอบนี้ต้องเรียนนะคะว่าเป็นหุ้นใหญ่ที่ราคาหุ้นไม่ perform เลยเมื่อเทียบกับ เค-Bank เอส ซี บี หรือแม้กระทั่งแบงก์กรุงเทพนะคะถึงแม้ว่าผลประกอบการไตรมาสที่สองจะออกมาเรียกได้ว่าดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้เยอะมากก็ตามนะคะประเด็นหลักๆไม่ได้อยู่ที่เรื่องของผลประกอบการแต่เราประเมินว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเงินปันผลนะคะเพราะว่า เค ที บี ไม่มีการจ่ายเงินปันผลครึ่งแรกนะคะแล้วก็สังเกตนะคะว่าหุ้นสามตัวที่ไม่มีการจ่ายเงินปันผลราคาหุ้นไม่ perform เลยก็ได้แก่ เค ที บี Tisco แล้วก็ ที เอ็ม บี นะคะเป็นหุ้นแบงก์สามแบงก์ที่ไม่มีการจ่ายเงินปันผลครึ่งแรกนะคะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นก็คงจะ sideway ออกด้านข้างค่ะถึงแม้ว่าผลประกอบการจะออกมาดีมากก็แนวต้านสำคัญสำหรับตัว เค ที บี ก็คือ สิบหกบาทสามสิบ นะคะก็คิดว่าคงจะผ่านได้ค่อนข้างยากอะค่ะ
ค่ะ ลองพิจารณาดูทุนยังมีกำไรอยู่นะคะ ถ้าผ่านยาก สิบหกบาทสามสิบ จะทำยังไงต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มีมีสายมารอต่อเพิ่มไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณกัญญานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่ออยากให้คุณมยุรีเอ่อวิเคราะห์แนวโน้มของท็อปกับปตท
เชิญค่ะ
จี ซี ค่ะ แล้วก็ พวกเงินปันผลด้วยอะค่ะ
ค่ะ ซื้อไว้หรือยังคะสองตัวนี้
ก็ยังค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของตัวท็อปนะคะก็ต้องเอาอย่างนี้ก่อนนะคะว่าเอ่อถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งของท็อปกับ จี ซี เนี่ยเราเลือก จี ซี
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเอ่อเท่าที่ทางนักวิเคราะห์ของเราได้เข้าไปพบผู้บริหารและทั้งสองบริษัทเลยนะคะในแง่ของแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่สองแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่าท็อปนะคะน่าจะเอ่อมีแนวโน้มที่ผลประกอบการจะขาดทุนค่อนข้างเยอะ
อืม
นะคะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าราคาน้ำมันดิบดูไบเองเนี่ยมันลงมาค่อนข้างแรงนะคะในจากไตรมาสที่หนึ่งมาไตรมาสที่สองมันมีผลจากการขาดทุนจากสต็อกน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะกำไรที่ระดับ เจ็ดพัน ล้านในในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยมันอาจจะหายไปเลยนะคะในไตรมาสที่สองนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ในแง่ของผลประกอบการท็อปไม่ดีเลยนะคะแต่ว่าถ้ามองกันที่ตัว เงินปันผลนะคะเราคาดการณ์สำหรับตัวท็อปเนี่ยเงินปันผลน่าจะจ่ายประมาณห้าสิบสตางค์นะคะก็ dividend yield ก็ตกประมาณสักไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่ากลับมามองในแง่ของตัว พี ที จี ซี นะคะ จี ซี เนี่ยเรามองนะคะในแง่ของตัว ผลประกอบการนะคะในไตรมาสที่สองเนี่ยจะยังมีกำไรนะคะเป็นหุ้นโรงกลั่นนะคะที่ยังมีกำไรนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นกำไรที่น้อยนิดมากนะคะต้องเรียนจริงๆว่าหกร้อยล้านบาทนะคะเทียบกับระดับปกติที่กำไรกำไรระดับประมาณ
อืม ค่ะ
สี่ห้าพันล้านนะคะแต่ว่าก็ถือว่าดีที่สุดแล้วในบรรดาหุ้นกลุ่มโรงกลั่นทั้งหมดนะคะวันนั้นเองเนี่ยกำไรยังเห็นในไตรมาสที่สองนะคะแล้วก็เงินปันผลเนี่ยเรามองเอาไว้นะคะสำหรับในส่วนของตัว พี ที ที จี ซี นี้แป๊บหนึ่งนะคะก็ได้มีการประเมินเอาไว้แล้วเหมือนกันว่าน่าจะเห็นเงินปันผลที่ดีกว่านะคะของทาง ตัวท็อปนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
แต่แนวโน้มผลประกอบการก็ยังดีอยู่
ผลประกอบการจะดีกว่าคือท็อปเนี่ยขาดทุนนะคะแต่ว่า จี ซี จะมีกำไร
ค่ะ
นะคะแล้วก็เงินปันผลเนี่ยเราคาดการไว้หนึ่งบาทนะคะก็ dividend yield ตกประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ท็อปเราประเมินไว้ห้าสิบตังค์นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยยิวก็ต่างกันแล้วนะคะแล้วก็ผลประกอบการ จี ซี จะดีกว่าท็อปซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นนะคะของตัว ท็อปวันนี้นะคะก็ ปิดช่วงเช้า ห้าสิบเก้า ห้าสิบ นะคะตัว
ค่ะ
พี ที ที จี ซี นะคะปิดที่ห้าสิบแปดสลึงเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่าตัวตัวที่น่าสนใจน่าจะเป็น จี ซี มากกว่า
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณมยุรีมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณมยุรีโชวิกรานนะคะ ประเมินดัชนีหุ้นในช่วงบ่ายนี้น่าจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกลบ